โอ้ มึงแน่ล่ะจ้าพี่น้อง โอ้ยตัวบักใหญ่หนึ่ง อู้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  อู้ ดูสิพี่น้อง อู้ย ถือบ่ได้บ่ อู้ พี่น้อง สองตัวใหญ่ๆพี่น้องมึงเนี่ย มึงเนี่ยจ้า โอ้ยพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นตาไซกระดอ โอ้ หลังนี่แม่ เข้าหลายเถอะบ้านนี้ ปึ๊บพี่น้องมาเบิงมาเบิง นี่แต่ตัวใหญ่ๆ สิได้อยู่ดอกสามโลกว่าจ้ะหมานอยู่จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาใส่ตุ่มคือเก่าละจ้ามื้อนี้ มื้อนี้สิมาใส่ตุ่มให้เบิ่งเด้อจ้ามื้อนี้ มื้อเช้านี่ได้ สี่กิโลอยู่จ้า นี่กำลังใส่จ้านี่ ตุ่มนี่ก็ใส่เงียไว้เด้อเลยจ้านี่นี่มันคำ ย่านมันคำย่านใส่บ่แล้ว เอาเงียใส่ไว้เบิดเลยเด้อจ้าตุ่มตุ่มสิบหลัง นี่จ้า ใส่ให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องมาเบิ่งไปน้ำกันจ้า อืม นี่เอาลงแล้วจ้านี่ เอาลงแล้ว จ้า มาเบิ่งไปน้ำกันจ้า วิธีการใส่ของเพิ่น นี่จ้า นี่ล่ะวิธีการใส่จ้า ใส่ตุ้มจ้า ตุ้มปลาไหล เมื่อเช้านี่ก็ขายได้สี่กิโลจ้า กิโลละร้อยห้าสิบ มื้อนี้ก็มาใส่หม่องใหม่เด้อจ้ามื้อนี้ บ่ได้ใส่หม่องเก่ามามาใส่หม่องใหม่ นี่จ้า มาใส่น้ำ หนองน้ำปลา พระเจ้า อืม มาใส่หม่องใหม่เด้อจ้า อืม นี่เขาเพิ่นจ้า เขาเพิ่น เขาก็งามงามจ้า แต่ว่าน้ำก็มาหลายแล้วเด้อจ้านี่น้ำ อืม น้ำไหลเจือจากเจือจากอยู่นี่ อืม น้ำก็หลายเลยเด้อจ้านี่ มื้อนี้มาค่ำจ้า ก็เลยเอาเหยื่อใส่เลยในตุ่มเบิดแล้ว น้ำก็ขึ้นมาเลยจ้าน้ำยัง น้ำยังขึ้นมาท่วมกำลังท่วมเข่าจ้า เข่าหมองบ่ทันงามหมองความไตเฮ็ดนั่นก็ ใกล้สิลิบแล้วล่ะจ้า น้ำขึ้นมาแห้งคัก แต่น้ำเด้อจ้านี่ ไปต่อจ้าไปใส่อีกหลังนึง ไปต่อจ้า ไปเบิ่งน้ำกันได้อจ้ามาเบิ่งเขามาเบิ่งน้ำกันได้อจ้าไปพร้อมๆกัน เข้ามาเบิ่งไปพร้อมๆกันเด้อจ้า คุณน้ำจ้า โอ้ยผักกันจองแหม เอาไปหนึ่งฟ้าเนี่ยเป็นหยังดอกมัน โอ้ย มาชมทงชมทาจ้า ผักกันจอง มันใส่แล้วแล้วเอาผักกันจองเมียกินในเด้อเมียผัด เมียหนึ่งปลา มื้อนี้จ้า มันเป็นหนอง มันเป็นหนองอยู่ตีนนาเขาเจ้า มันเป็นหนองอยู่ตีนนาเขาเจ้า นี่ไงย่างมาใส่ ไปจ้าไปเบิ้ง ค่ำแล้วได้จ้า หาหมองใส่ว่าท่านได้บ่ หาหมองใส่ยากแท้ หมากบัวหมากหนึ่งจ้า พุ่นน้ำมีแต่น้ำจ้า น้ำท่วม น้ำท่วมทงท่วมท่า ปีนี้ย่านบ่ได้เกี่ยวข้าวด้วยดอกจ้าน้ำมันหลาย ตะกี้แถวนี้เป็นหนองจ้ะ หนองโดน หนองโดนแล้วบ้านที่นี่ปิงหลายหลายได้จ้านี่ มองนี่ ปิงหลาย บ้านที่นี่ คน เฮ็ดไร่เฮ็ดนา บ้านนี้ปิงก็จักว่าหายไปไสจ้าบ่มีจักโต พี่น้องรู้จักปิงบ่จ้า ปิงบ่มีจักโตเอาไปเอามา ก็เลย จากย่านย่านปิงก็เลยบ่ย่านจ้ามันบ่มีปิง นี่กำลังสิใส่อีกหลังหนึ่งจ้านี่ กำลังสิใส่อีก อืม กำลังใส่เป็นตะมีจ้าหม้องนี้ มันเป็นหนอง เป็นมันเป็นหนองมันเป็นตะมีมันบ่แม่นไร่นา มันเป็นหนองเป็นตะมีคักจ้ามีผือปลาผือปลาสโหน ปลาดอกสโหน อืม ไปจ้าสิฟ้าวไปใส่ มันค่ำแล้ว สิฟ้าวไปใส่ เกิน มื้ออื่นเช้าเจอกันเด้อจ้า มื้ออื่นเช้าพ้อกันเด้อจ้านี่ มื้ออื่นเช้าสิมายามให้เบิ่งจ้ามันสิหมานหรือมันสิบ่หมาน มื้อนี้ก็มากับผู้บ่าวล่ะจ้า เมื่อวานแม่นลูกชายมา มื้อนี้ก็มากับผู้บ่าวจ้า ไปจ้า พรุ่งนี้จะมาดูกันว่าจะหมานหรือไม่หมานจ้า ฮอดยามมื้อเช้าแล้ว สิมายามปลาไหลจ้ะ ยามตุ้ม นี่จ้าหม่องใส่ไว้เมื่อวานนี่ เอาเอาขึ้นมาเบิ่ง นี่นะจ้าใส่ไว้เมื่อวานนี่มีบ่ ปื๊ด พี่น้อง ของว่ามันเป็นตามี มันเข้าอีหลีใส่เบิ่งกันนะ หลังแรกแห้งมันนี่ เอ้ยพี่น้อง แม่ หลังแรก พุ่นน่ะ เอ้ย ปาด พุ่น สองโตบ่ สองโต เอ้ย เอาใส่ไปยามอีกหลังหนึ่งจ้า ยามไปเรื่อยๆเบิ่งไปเรื่อยๆนำกันเด้อจ้า เบิ่งไปเรื่อยๆ เบิ่งไปเรื่อยๆนำกันเด้อจ้า น้ำก็ขึ้นมาหลายเลยเด้อจ้านี่น้ำเมื่อวานจากบ่มีน้ำมีน้ำพอเจี๊ยๆนี่แหละมื้อนี้ก็ขึ้นมาหลายแล้วจ้า ไป ไปต่อจ้า ย่างเลยจ้านี่ ย่างไปหา ตุ่มที่ใส่ไว้ นี่ฮอดแล้วจ้าเพิ่นกำลังสิยาม นี่ เอาขึ้นมา นี่นี่จ้ะ นี่ใส่ไว้นี่ มีบ่ มีจักโตบ่
มีจักตัว
โอ้ยหลังนี้บ่มีจักโตจ้า โอ้ย บ่แม่นมันสิบ่มีบ่จ้า ทางนี้ มันสิไปมีทางใดทางป่าผือพุ่นบ่ ไปต่อจ้า ไปต่อจ้าฝนก็ตกทุกมื้อเด้อจ้านี่ ฝนตกทุกมื้อ ไปต่อจ้า นี่หลังหนึ่งจ้าสิมีบ่มาลุ้นนำกัน มาลุ้นนำกันจ้า มีบ่ บ่มีจักโต โอ้ย วาย บ่แม่นสิได้แต่หลังแรกซั่นบ่จ้า มาเด้อจ้าเข้ามาเบิ่งมาไปลุ้นนำกันมันสิมีบ่ สิบหลังมันสิ มันสิได้บ่จ้า อ้อมมาทางนี้แหละเด้อจ้านี่ ลบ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  โอ้ย จ้ะ เพิ่นมาใส่เบ็ดจ้ะ เพิ่นมาใส่เบ็ดจ้ะ เขาบ่แม่นเห็ดปวกบ่นี่ มึงกันนะ นี่ว่ามันเห็ดปวกบ่จ้ะเห็ดหยังบ่แม่นเห็ดไตเบี้ย เพิ่นมาใส่เบ็ดคือกัน เฮ็ดน้ำ น้ำท่วมแล้วเด้จ้านี่ ข้าวน้อยเพิ่นเฮ็ดรอบสาม ท่วมเบิดแล้วเด้จ้า ท่วมเบิดแล้ว มื้อนี้ขึ้นมาแฮงคัก จ้ะ เมื่อวานยังเช็คเกียร์มื้อนี้เต็มไปเบิดเลยจ้ะ ลุยไปก็ยาก หมุนป้าหมุน หมุนหมุนหมุน โอ้ จ้ะ ไปใส่ จ้ะ ใส่ไว้หนึ่งหลังหนึ่งสิมีบ่ มาไปเบิ่งนำกันจ้ะ เอาขึ้นมา มีจักตัวบ่
โอ้มีเยอะ
โอ้เสียวอีกแล้วจ้ะ เสียวอีกแล้วว่ามี อุ้ย ไปต่อ นี่ข้าวน้อยที่เว้าไว้ว่า น้ำขึ้นมามันมันมันดีดแม่จ้ะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดนาปังสองเที่ย เที่ยที่สองเพิ่นของตะเกียว แล้ว แล้วบาดเพิ่นมาหว่านข้าวไว้ข้าวปีไว้แม่จ้ะ จังว่า น้ำน้ำก็ขึ้นมาท่วมของเพิ่นแล้วนี่ นี่ น้ำ น้ำแจงเด้อจ้ะนี่ น้ำแจง มาท่วมของเขาเจ้าแล้วนี่ หลายคักน้ำจ้ะ นี่อีกหลังหนึ่งสิมีบ่จ้ะนี่ เอาคือบ่เอา ใส่อีกตัว โอ้บ่ใส่ บ่ได้ใส่ นี่จ้ะ นี่ น้ำหลาย ท่วมนาเขาเจ้าแล้ว จ้ะ นี่ล่ะ นี่ล่ะน้ำยังจ้ะมันเข้ามา มันเข้ามามันก็ยืงขึ้นยืงขึ้นไปทั้งโคกพุ่นเด้จ้ะนี่ ยืงขึ้นไปมันสิไปติดคันมันหลายอีหลีมันก็ไปติดตีนบ้านเลยเลยจ้ะ นี่ข้าวน้อยเพิ่นเกิดดีดีแล้วมาน้ำมันมาท่วมจ้ะ น้ำนี่ น้ำมาท่วมเขาเจ้า อยู่นาก็เฮ็ดรอบ รอบสองคือกันค่ะปัง บัดสิไปเฮ็ดนาปีแต่ว่ามันของน้ำแล้วจ้ะมันของอยู่สูง ส่ำใดส่ำหนึ่งมันก็บ่ท่วม อันนี้เขาเจ้าอยู่ต่ำ มันก็เลยมาท่วมเขาเจ้า นี่มาฮอดหลังนึงแล้วจ้ะนี่ นี่มาฮอดแล้ว นี่ นี่เอาขึ้น มีไหม มีหนึ่งตัวติ
อืม
มีหนึ่งตัวจ้ะนี่ เออดิ้นตัวแดดตัวแดดอยู่ตัวใหญ่บ่ โอ้ยตัวน้อยๆหนึ่ง ข้าวเพิ่นนั่นหว่านแตะหัวปีมันก็งามเลยจ้ะนี่ นี่ โอเคเบิ่ง เอ้ย ปานขี้กระเดียน ซ้ำโตขี้กระเดียนนี่แหละจ้า ไปไปต่อ พยายามหลังไม้ต่อ มาสิถือซอย ไปต่อจ้า น้ำท่วมนาเขาเจ้า ขึ้นมาหลายแล้วจ้า เฮ็ดนากับมีกันเฮ็ดนาเสี่ยงจ้า ปีใดน้ำไหลก็บ่ได้เกี่ยว หม่องนี้มันเป็น กระทะคือกระทะนี่แม่จ้าถ้าน้ำเข้ามาแล้วมันสิบ่ออกง่าย มันเป็นมันเอ็งเอ็งน้ำ น้ำเขาน้ำไหลเข้ามาโฮมอยู่นี่เบิดแล้วมันก็สิบ่ออกง่ายแม่จ้ามันก็เลยเข้างามๆมันก็เฮ็ดให้ตายพอดีมันมันมาท่วมซ่ามันท่วมเข้ามา มันก็สิตายพายแม่จ้าอมมัน น้ำมาท่วมอมมันแล้วถอกขึ้นมามันก็ตายพายเบิด นี่จ้ามาฮอดหลังนี้แล้วสิมีบ่ อือพุ่นยามแล้วจ้าพุ่นเอามีบ่ โอ้ มึงแน่ล่ะจ้าพี่น้อง โอ้ยตัวบักใหญ่หนึ่ง จากนี้ไปนี่มันเป็นตะมีเด้อจ้ามันมีปอดมี มีปลาผือ เอ๊ะ
มีสามหลอดมีสามหลอด
ได้จักอันตัว
สาม
สาม โอ้ ได้สาม ได้สาม ได้สามตัว ใหญ่ๆ ได้สามตัวใหญ่ๆจ้า ไปต่อจ้า ไปต่อจ้า นี่หลังหนึ่งจ้า นี่ใส่ไว้นี่หลังหนึ่งสิมีบ่มาลุ้นน้ำกันจ้า มาลุ้นน้ำกันจ้า สิมีบ่ เอ้ยโอ้ จักโตละนี่ สองบ่ สองโต สองโตใหญ่ๆจ้า เต้นดูดิดูดิดูดิอยู่นี่ สองโตใหญ่ๆเลยเอาว่าแม่นสิหมานบ่จ้ามื้อนี้ มื้อนี้ต้องหมานละ มื้อนี้ มื้อนี้ต้องหมานละจ้ามื้อนี้ พูน เทลงแล้วหมานแท้มื้อนี้ ถ้าบ่ลาดดีๆนี่ก็ออกไวไวพี่น้องมันมันเก่งคือหยังนี่ปลาไหล มันออกไวคือหยังนี่คันเฮาบ่ลาดไว้ดีๆ คันเฮาบ่ลาดไว้ดีๆมันออกเร็วคือหยังนี่ ไปจ้าไปต่อ เดี๋ยวมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มันก็ใส่ยากเฮ็ดยากอยู่จ้าแต่ว่ามันของเป็นรายได้ คันเฮาได้ไปเฮาก็ได้ไปขาย ก็เป็นรายได้ชนิดหนึ่งคือกันกับเก็บเห็ดกับกลมันล่ะจ้า นี่จ้าหลังนึงมาลุ้นกันจ้า อืม มาลุ้น พุ่น โอ้ หลังนี่แหม เข้าหลายเถอะบ้านนี้ ปึ๊บพี่น้องมาเบิงมาเบิง นี่แต่ตัวใหญ่ๆ เปิด ปืด มึงเนี่ยพี่น้อง ตัวบักใหญ่หนึ่งพุ่นน่ะ พุ่นน่ะบ่อยากออกฮอดอันนี้มันขับ มันขับตุ่มจ้ะมันใหญ่หลาย ดีกว่ามันบ่แตกตุ่มไป นี่จ้ะ มันก็เป็นตะลุ่นเด้จ้ะนี่ มันเป็นตะลุ่นคือหยังนี่ เป็นตะลุ่นคือหยังจ้ะ ไปต่อจ้า โอ้น้ำคือหลายเถอะบัดนี้ โอ้ เขาเพิ่นก็น้ำขึ้นมาท่วมเลยค่ะจ้า ไปจ้า ไปต่อ เขางามงามนี่น้ำขึ้นมาท่วมแต่เสียดายเด้จ้ะ เขางามงามนี่ เขา นี่จ้าหลังหนึ่ง หลังหนึ่งจ้า อืม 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 ถือบ่ ถือบ่ได้บ่ พี่น้อง สองตัวใหญ่ๆพี่น้องมึงเนี่ย มึงเนี่ยจ้า โอ้ยพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นตาไซกระดอ เป็นตาไซกระดอเนาะพี่น้อง มึงเนี่ย มึงเนี่ยพี่น้อง ว่ามันขับเลยล่ะ อืม โอ้ยมาได้มาได้อยู่ป่าผือนี่จ้ะ ป่าผือเป็นตามีคือหยังนี่ แต่ว่าเว้าเมื่อวานนี่ว่า ตอนมาใส่น่ะมันเป็นตามี มันเป็นหนองจ้ะมันบ่เป็นหนองติดหัวนาเขาเจ้า เป็นหนองติดหัวนาเขาเจ้า ไปจ้า ไปต่อ ไปต่อจ้า เมื่อวานมามาบ่ได้ลุยน้ำเลยจ้านี่น้ำพอทุกอย่างวันนี้ขึ้นเต็มแล้ว โพดโพเนาะ นี่หลังหนึ่งจ้านี่ใส่ไว้นี่มันสิมีบ่มาลุ้นน้ำกันจ้า มันลุ้นนำกันจ้านี่ ไปแบบนี้ อู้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 ดูสิพี่น้อง อู้ย มันมีอยู่ให้อยู่อันหนองนี่ล่ะนี่หนองมีปลาผือนี่ มึงเนี่ยพี่น้องมึงเนี่ย มึงเนี่ย อุ้ยตะวันซ้อนเนาะ มึงเนี่ย มึงเนี่ยจ้ะ พุ่นลงไปแล้วพุ่นตัวใหญ่หลายบ่อยากลง พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้องโอ้ยมันแม่นสิได้อยู่บ่สามโลแล้ว
เอา อันนี้ขาด
ถุงแยงขาดซะบ่
นี่ยังขาด
โอ้ย มันแม่นมันออกเบิดแล้วบ่ อุ้ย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 รัดทั้งปากไว้ อุ้ย ตายซื่อๆบาดนี้ ใส่ได้เพิ่นสิมาปล่อยถิ่ม โอ้ยพี่น้อง บ่แม่นสิได้ซื้อถุงผ้าแยงใหม่บ่บาดนี้
เอาหลังนึงนี่เสร็จ มันว่างเสียง
หลังนึงอยู่วางที่ทางไหนนี่ พยายามหลังนี้เกิน พยายามหลังนั่นเกิน บ่แม่นอยู่นี่
ไปอยู่ไส
พูน นี่จะบ่ได้ใส่บ่แม่นบ่ หาตุ่มนี่จ้าพี่น้องบัด
พุ่น คนญี่ปุ่น
พุ่นอยู่พุ่นอยู่พุ่น มา มายามนี่
ย้ำถูก
นี่
ย้ำเรียก
ยามแล้วบ่นี่
ย้ำหลบที่ปุ่นตรงนี้ตั้งปุ่น
แล้วทางพุ่นบ่ใส่ปลาไหลมาเบิ่งกันนะ สิไปให้พี่น้องเบิ่ง
จะไม่มี
อู้ยพี่น้อง ยังหลังนึงอยู่ไสบ่เสียสิไปหาอยู่จ้า สิไปหาอยู่ มันเสีย โอ้ได้สามโลกว่าสี่โลอยู่ได้พี่น้อง นี่ไง ใส่แหละ หลังนึงเสียจ้า อยู่ไสบุ น้ำหาอยู่ ฮะจำบ่ได้หม่องใส่ จำซอยแน่พี่น้อง มันเหลือหม่องใดพี่น้องปรากฏว่า เนี่ยพี่น้องมายามแต่เช้า โอ้ย ผ้าแยงก็ขาดจ้ะ สิได้ซื้อผ้าแยงใหม่คักๆ มึงเนี่ยจ้ะ มึงเนี่ยจ้ะปลาไหลพุ่น พุ่นปลาไหล สิได้ซื้อผ้าแยงใหม่ผ้าแยงหรูจ้ะ ปลาไหลจ้ะ ผ้าแยงหรูจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่ ผ้าแยงหรูสิได้อยู่ดอกสามโลกว่าจ้ะหมานอยู่จ้ะหมานอยู่จ้ะ แต่ว่าถุงแยงก็ขาด มีแต่ตัวบักใหญ่บึ้มบึ้มเลยจ้ะนี่ เบิ่น มีแต่ตัวบักใหญ่บึ้มบึ้มบึ้ม คลิปนี้ก็ยามแล้วแล้วแต่ว่าผู้หนึงก็ไปยามหาตุ่มอยู่ตุ่มเสียหลังหนึ่งจ้ะ นี่ ก็ แล้วแล้วเด้อจ้านี่แล้วแล้วสิได้วางสามโลนี่ล่ะ อืมจ้ะนี่ นี่ นี่ ได้หลายเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ นี่เด้อจ้าก่อนสิไป สวัสดีค่ะ